สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy มาพร้อมกับคำถามว่าค่าไฟงวดเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมปีนี้จะต่ำกว่า ห้า บาทต่อหน่วยได้ไหม
พี่กุ้งปีที่แล้วค่าไฟขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยแล้วปีนี้ค่าไฟจะถูกลงบ้างได้ไหมเนี่ยใช่ค่ะ
อืม ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมค่าไฟแพงขึ้น ก็เพราะว่าเชื้อเพลิงในการนำเข้ามาผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเมื่อปีที่แล้วมันแพงขึ้น พอคำนวณ เอฟ ที ทุกๆ สี่ เดือน ค่าไฟก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
สงครามรัสเซีย ยูเครนในปีที่แล้วที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทำให้ราคาพลังงานในตลาดโลกสูงขึ้นด้วยใช่เปล่าคะ
ใช่เลย การผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยนะวันดี เราใช้เชื้อเพลิงหลักก็คือก๊าซธรรมชาติ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยใช้ก๊าซธรรมชาติมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า พอก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยผลิตได้น้อยลง ก็ต้องไปนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว หรือว่า แอล เอ็น จี จากต่างประเทศ เฉลี่ยแล้ว แอล เอ็น จี ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อล้าน บี ที ยู แต่ในภาวะปกติก่อนสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์ด้วยซ้ำ
อืมแถมปีที่แล้วค่าเงินบาทยังอ่อนค่าลงไปแตะ สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์อีก
อืม
พอเงินบาทอ่อนค่าแบบนี้ การนำเข้า แอล เอ็น จี ก็ทำให้ราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ยิ่งแพงขึ้น ใช่เลยนะคะ แล้วเงินบาทที่อ่อนค่าลงทุกๆหนึ่งบาทนะวันดี มันก็ทำให้ต้นทุนค่าไฟเนี่ยแพงขึ้น สี่ สตางค์ต่อหน่วยนั่นเอง
แล้วช่วงนี้ แอล เอ็น จี ราคาเหลือ สิบแปด ดอลลาร์ แถมค่าเงินบาทก็แข็งค่า ค่า เอฟ ที ที่คำนวณกันทุกๆ สี่ เดือนเนี่ย มีโอกาสจะถูกลงไหมคะ
หลายๆคนก็ตั้งคำถามอย่างที่วันดีถามนะ งั้นเราไปถามจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกันค่ะ เลขาธิการคมกฤชคะ ค่าไฟจะมีโอกาสถูกลงไหมคะ
ในงวดพฤษภาถึงสิงหานี่นะครับปัจจัยต่างๆเนี่ยมันอยู่ในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะงวดที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทต่อเหรียญสหรัฐตอนนี้มันอยู่ใน สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า เป็นผลดีต่อ เอฟ ที ค่อนข้างเยอะราคาน้ำมันนะก็ดีขึ้น แอล เอ็น จี เนี่ยก็อยู่ในส่วนที่ดีขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยสามสิบ กว่าเหรียญสหรัฐต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะฮะปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ สิบ กว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตัวสำคัญเพราะว่าตัวนี้เราเอามาทดแทนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะที่ลดลงในช่วงที่แล้วซึ่งช่วงนี้เองเนี่ยปตท.ก็พยายามรักษาระดับและทำให้ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นก๊าซธรรมชาติพม่าก็พยายามรักษาระดับให้คงเท่าเดิมปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยบวกที่มีโอกาสที่จะทำให้ค่า เอฟ ที ต่างๆเนี่ยดีขึ้นกว่างวดที่แล้วครับ
คือ เอฟ ที จะมีโอกาสถูกลง
ครับใช่ครับ
หลังจากเชื้อเพลิงที่ราคาถูกลงแล้วเนี่ย กกพ.ในฐานะกำกับดูแลกิจการพลังงานเนี่ยจะกำกับอย่างไรให้เป็นธรรมคะ
ในส่วนของความเป็นธรรมนะครับต้องเรียนว่ากกพเนี่ยมีหน้าที่ดูแลต้นทุนนะฮะให้สะท้อนต้นทุนในช่วงงวดที่แล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นวิกฤตก๊าซในอ่าวไทยขาดเป็นค่อนข้างเยอะเราก็พยายามจะปรับหาตัวเชื้อเพลิงอื่นมาแทนไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรต่างๆก็มีการไฟฟ้าเนี่ยแบกรับไปบางส่วนนะฮะในงวดนี้พอมันจะเริ่มที่จะดีขึ้นเนี่ยเราก็คงจะต้องแบ่งเบานะฮะภาระต่างๆเนี่ยคืนไปให้กับการไฟฟ้าบ้างในบางส่วนและเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งผู้ผลิตและก็ผู้ใช้ในระดับที่เหมาะสมเราก็คงรักษาระดับ เอฟ ที ให้มันดีขึ้นหรือลดลงทยอยลดลง
ช่วงเวลาของการพิจารณาค่า เอฟ ที งวดที่สอง ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
เรื่อง เอฟ ที งวดนี้นะครับเราก็ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการไฟฟ้ากับปตท.นะมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็สรุปทำรูปเล่ม เอฟ ที ข้อมูลต่างๆเราก็จะนำเข้าอนุกรรมการวันที่สามมีนาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำเสนอกกพ.น่าจะเป็นรอบวันที่แปดมีนาหลังจากนั้นก็คงรับฟังความเห็นประชาชนผล เอฟ ที จริงๆเนี่ยพฤษภาถึงสิงหา
พฤษภาคม แสดงว่า แปด มีนาคมนี้ก็จะรู้แล้วว่าค่าไฟจะลงได้เท่าไหร่
ครับแปดมีนานะครับคือกกพ.จะตัดสินแล้วว่าตัวเลขในการที่จะเอามารับฟังความเห็นเป็นตัวเลขเท่าไหร่
ข้อเรียกร้องของภาคธุรกิจที่บอกว่าอยากจะให้ค่าไฟเนี่ยต่ำกว่า ห้า บาทเป็นไปได้ไหมคะ
สำหรับในงวดนี้นะฮะก็จากปัจจัยต่างๆที่ได้กล่าวถึงมาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่า เอฟ ที เนี่ย ลดลงได้ต่ำกว่าห้าบาทนะครับแต่ต้องเรียนว่าจะลดต่ำกว่าห้าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องผ่านขั้นตอนเข้าอนุกรรมการและเข้าคณะกรรมการอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายทั้งผู้ผลิตทั้งผู้ใช้
ฟังแล้วเป็นข่าวดี
ครับจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
กกพ.จะฝากอะไรถึงผู้ใช้ไฟบ้างคะ
ต้องเรียนนะครับว่าเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยบ้านเราเนี่ยใช้พลังงานมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากอ่าวไทยส่วนหนึ่งที่เหลือจากที่อ่าวไทยมีก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการนำเข้าเนี่ยมันราคาแพงนะครับถ้าเราสามารถประหยัดได้ใช้พลังงานอย่างประหยัดเนี่ยเราก็จะเสียเงินตราไปให้ต่างประเทศเนี่ยน้อยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีแก๊สราคาถูกนำเข้าในราคาแพงเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ไฟกันเยอะเนี่ยจำนวนไฟเยอะมันก็จะต้องนำส่วนที่แพงเข้ามาก็จะเป็นผลทำให้ค่าไฟเนี่ยแพงโดยภาพรวมอยากจะให้ช่วยกันประหยัดพลังงานเนื่องจากเรื่องจากราคาเชื้อเพลิงที่นำเข้าเนี่ยแพงแล้วอันที่สองเนี่ยก็ยังมีเรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกหน่วยไฟฟ้าที่เราผลิตและใช้เนี่ยมันทำทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะทำลายมากทำลายน้อยช่วยกันประหยัดช่วยกันทำให้พลังงานใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อทุกคนครับ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะคะ วันดีหัวใจสำคัญก็คือว่าเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า ถ้าพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมากขึ้นนะคะ ต้นทุนค่าไฟก็มีโอกาสถูกลงได้มากเท่านั้น
นั้นพวกเราต้องลุ้นกันนะคะว่าให้ค้นหาก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยได้เพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย
อืมใช่เลยค่ะ